และ20อีกแล้ว สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight Survival เอาชีวิตรอดนะครับผม เดี๋ยวกูมาเกิดอะไรตรงนี้ โย่เพื่อน ปั่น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  ตัวอะไรไม่รู้แหละโอ้ เกือบเมื่อกี้ว่าเกือบเหมือนกันนะ เออ อย่ามาเยอะสิ เอ้ยไล่คอเด็ดอยู่ครับ โอ้โหเป๊ะ เป๊ะ
Hello.
เฮ้ยแล้วมึง <laughs>
Hi.
ว้าวมันจะไปกลางแมป คือตัวอะไรอ่ะวินวอล์กเหรอไปช่วยเพื่อนก่อนครับ ให้ไล่คนนู้นแล้วมีวอลโล่มีวอลโล่นะ ไปแล้ว ไปแล้ว เสีย50เฮ้ยมันตามอะไรกู เฮ้ยตรงนี้มึงใช้ไม้ไปแล้วเหรอ เอ้ามึงไม่ ล้มเถอะมึงให้กูล้มเถอะ เมื่อกี้วิ่งตรงไม้มันไม่ล้มไม้ให้ผมครับ ไม้ไม่ล้มให้กูแล้วกูจะเล่นยังไง โอ้ตรงนี้ก็ไม่ได้ปั่น หากล่องเลยครับ กล่องมึงอยู่บนนี้ปะเนี่ย กล่อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอุ้ยมึงเอาตัวอะไรมาหากู มึง ยก ลมไม้อัดเพื่อนหน้าเพื่อน
Hi.
เฮ้ยมึงอย่ามาเยอะสิตื่นเต้นนะ โอ้โหปังยามาไม่พักเลย เอองงงง แมวมันทำไมมันเด้งมา จุบเครื่องก่อน เออออกไปเลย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 มันมา ออกไปเลย ไม่ออกใช่ไหม โอ้โหด่านนี้เป็นด่านที่ผมเกลียดที่สุดแล้วไอ้ชั้นใต้ดินเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยมันมีชุดไฟด้วยอ่ะเฮ้ยกูเพิ่งเลข20เอง เฮ้ยมึงเอาใครมา ปืนยาวจังอ่ะไอ้น้า อ่ะ ผมบอกแล้วผมเกลียดเลยด่านเนี่ยไม่ได้ปั่นหรอกครับดูจากทรงแล้ว สวยหนึ่งเครื่องเออ อุ้ย ผมหาโทเทมก่อนดีกว่า เออ ไป เฮ้ยมึงเอาใครมามึงเอาใครมาไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้น้ามาทำไม มึงเอาไปกลับไปเลยนะมึงเอากลับไปเลยนะ หิวก่อนหิวก่อนลุงหืม หืม เออ ปล่อยมือก่อนแพ้ โอ้มีแต่ทางตรงครับ โอ้โดนได้ไงวะ เอ้ย เฮ้ยแทงให้หน่อยดิไม้กู โอ้โห ความโชคดีคืออะไรวะเพิ่มโชคอะเพิ่มโชคเพิ่มไม่ทันเดี๋ยวเอาเพิ่มโชคไปให้ไฟฉายเลยละกันฮิวก็ไม่ค่อยได้ฮิวกับเขาเลยเอาไฟฉายไปตบฆาตกร ปาใส่ เฮ้ย Trapper เหี้ย สวย เห็นแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมมันฟันแล้วมันไม่ไล่หรอทำไมอ่ะ มีหัวหมูด้วยครับ เรียบร้อยครับ ขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้ย นี่แน่ <laughs> เขาขอโทษ เขาขอโทษ นี่แน่ <laughs> แล้วลุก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  มา มาเลย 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 เฮ้ย เฮ้ย เอ็งก็เกินไป <laughs> เรากันเรากันเรา ปั่นก่อนปั่นก่อน มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หิวก่อน หิวก่อนหิวก่อน โอ้ย มาละ เกมแต่ละเกมที่เจอมาโอ้โห อ้าว what the เอ้า เกม Killer ชักปาร์กเหรอ คืออะไรอ่ะเอาเป็นว่าตามนั้นนะครับคุณผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เซิร์ฟแหลกอะแตก